สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่ได้ไปร่วมงาน OPPO INNO Day สองพันยี่สิบเอ็ด มานะครับ ต้องอธิบายก่อนว่า OPPO INNO Day สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ เป็นงานที่ OPPO เขาจะขนเอานวัตกรรมของเขาที่จะถูกใช้ในสมาร์ทโฟนในรุ่นอนาคตต่างๆเนี่ยมาโชว์กันนะครับ จริงๆงานนี้มันจัดมาเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นะครับที่ประเทศจีน แล้วก็ OPPO ประเทศไทยก็รีบนำอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับมาให้สื่อมวลชนแล้วก็บล็อกเกอร์นะครับมันได้สัมผัสกันก็คือเมื่อวานก็คือวันพฤหัสนะครับผมก็ไปลองเล่นมาเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย innovation จริงๆนะครับโดยอุปกรณ์ที่เขาเอามาโชว์เนี่ยนะครับมีทั้งหมด สอง อย่างด้วยกันนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันมีทั้งหมด สาม อย่างนะครับสองอย่างที่เอามาโชว์คือ OPPO Find N นะครับมือถือฝาพับมือถือจอพับรุ่นแรกของทาง OPPO นะครับกับ OPPO Air Glass นะครับที่เป็นตัวแว่นตาอัจฉริยะนะครับส่วนอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่นำข้อมูลมาบอกกล่าวกันก็คือตัวชิป MariSilicon X นะครับซึ่งเป็น ไอ เอส พี ตัวใหม่ที่ OPPO พัฒนาขึ้น และมันจะถูกใช้งานกับสมาร์ทโฟน OPPO รุ่นใหม่ล่าสุดที่จะเปิดตัวในปีหน้านะครับอย่าง OPPO Find Series ตัวใหม่ด้วยนะครับทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรนั้นผมสรุปมาให้ทุกคนชมแล้วครับ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับที่จะพาทุกคนไปรู้จักกันก็คือ OPPO Find N นะครับสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกจากทาง OPPO นะครับที่หลายคนสงสัยว่าเอ้มือถือจอพับมันว้าวยังไงมันใหม่ยังไง ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ OPPO ได้พัฒนา OPPO Find N ตัว prototype ตัวแรกมา ผ่านมาก็ สี่ ปีนะครับผ่านการออกแบบมากว่าหลายรูปแบบมากๆนะครับจนมาเป็น OPPO Find N ตัวนี้ ซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นมือถือ จอพับที่เรียกได้ว่า perfect มากๆนะครับในการพับเนี่ยคือตัวแกนพับมันเองนะครับพอเวลาที่เราพับหน้าจอเข้าไปเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีรอยระหว่างรอยต่อระหว่างตัวจอหน้ากับจอหลังเลยนะครับคือถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกนะครับให้นึกถึงมือถือจอพับที่วางจำหน่ายอยู่นะปัจจุบันนี้นะครับพอเวลาที่มันกางออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าจอใหญ่ๆใช่ไหมพอเวลาเราพับกลับไปเนี่ยปัญหาคือมันจะมีช่องระหว่างตรงกลางอยู่นะครับซึ่ง OPPO Find N เนี่ยพับได้สนิทในขณะที่ว่าเราสามารถสอดกระดาษเข้าไปแล้วกระดาษอ่ะไม่หล่นลงมาเลยนะครับก็เรียกได้ว่าการพับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ perfect มากๆนะครับโดยวิธีการพับของ OPPO Find N เนี่ยผมว่าเขาออกแบบมาได้ดีนะคือมือถือจอพับปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นแกนพับแกนเดียวนะครับพอเวลาที่เรากางเราพับมันก็จะอาศัยแกนตัวนั้นเป็นเป็นเป็นในตัวจุดในการพับในการกางออก ซึ่งปัญหาคือเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะมีรอยตรงกลางหน้าจอโผล่ขึ้นมาชัดเจนมากๆเนื่องจากมันโดนพับหลายหลายครั้งทับไปทับมานะครับแต่ OPPO Find N เนี่ยนะครับเขาใช้วิธีการออกแบบแกนพับใหม่นะครับทำให้ตัวหน้าจอมันเนี่ยนะครับนอกจากจะพับได้เรียบแล้วนะครับตัวหน้าจอมันขณะที่ใช้งานเป็นแบบในมุมของแท็บเล็ตนะครับยังเป็นหน้าจอแบบแบนๆราบๆซึ่งผมลองสัมผัสดูแทบไม่รู้สึกถึงแกนพับเลยนะครับเรียกได้ว่าประสบการณ์การใช้งานเนี่ยมันดีกว่ามือถือจอพับหลายรุ่นที่ผมเคยทดสอบมาด้วยซ้ำไปนะครับนอกจากนี้อีกหนึ่งอย่างที่ผมค่อนข้างชื่นชอบในตัว OPPO Find N นะครับก็คือในเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับการออกแบบหน้าจอแล้วก็ตัว ratio ของหน้าจอเขาเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ OPPO Find N เนี่ยนะครับจะมีหน้าจอ สอง รูปแบบด้วยกันก็คือหน้าจอด้านนอกเนี่ยขนาด ห้า จุดสี่เก้า นิ้วนะครับก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กนะครับแต่ว่า ratio ของมันเป็น ratio ใกล้ๆเคียงกับสมาร์ทโฟนปกติทั่วไปไม่ได้เป็นแบบ wide screen นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ในการใช้งานมันจะเยอะแล้วก็มันออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะเต็มจอด้วยนะครับก็เลยทำให้การใช้งานเนี่ยเอาจริงๆมันเหมือนเป็นมือถือฝาพับที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงความ perfect มากขึ้นก็คือทรงปกติเป็นมือถือธรรมดาแล้วเรากางออกมาเพื่อได้หน้าจอที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเมื่อเรากางหน้าจอออกมาเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วด้านในนะครับรองรับอัตรา refresh rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับด้วยความที่ตัวเครื่องของเขาเนี่ยมันจับถือได้ค่อนข้างสะดวกมากนะครับถือมือเดียวก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็กางออกมาเนี่ยผมว่าก็ขนาดถือว่าได้พื้นที่การใช้งานหน้าจอที่เยอะมากๆแล้วก็นอกจากนี้นะครับในการกางออกมาเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการทำงานที่ค่อนข้าง advance มากขึ้นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดสองหน้าจอสองแอปเนี่ยเขาก็มีตัวรูปแบบการแบ่งหน้าจอที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสมมุติว่าผมต้องการที่จะแบ่งแอปใช้งานซ้ายขวาผมก็แค่เอาสองนิ้วนะครับลากตรงกึ่งกลางหน้าจอลงมานะครับก็จะสามารถทำการเปิดสองแอปพร้อมกันได้นะครับส่วนเรื่องของการเปิดสองแอปเนี่ยก็คือลื่นไหลมากๆเพราะว่าตัวนี้เขาขับเคลื่อนด้วยชิปอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด นั่นเองนะครับส่วน gesture อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าค่อนข้างน่าสนใจในการเป็นมือถือจอพับที่เวลากางออกมาเป็นแท็บเล็ตนะครับการทำ pop up แอปนะครับหรือว่าให้แอปมันลอยอยู่บนอยู่บนหน้าจอเนี่ยนะครับเครื่องนี้ง่ายๆเลยนะครับแค่เราเปิดแอปเต็มจอแล้วก็เอาสี่นิ้วนะครับขยุ่มหน้าจอลงไปนะครับแอปมันก็จะลดขนาดลงมาเล็กลงนะครับเราก็สามารถลากตำแหน่งของแอปที่มัน pop up ขึ้นมาบนหน้าจอเนี่ยไปบริเวณมุมไหนก็ได้นะครับเพื่อที่จะใช้งานได้หลากหลายแอปมากขึ้นซึ่งเรียกได้ว่าตัว OPPO Find N เนี่ยนะครับนอกจากตัวหน้าจอที่มันจะออกแบบมาสองแบบให้มันมีความล้ำๆแล้วเนี่ยนะครับในการใช้งานจริงผมมองว่าเออในรูปแบบการใช้งานจริงมันก็ดูน่าสนใจนะครับสามารถทำ multitask app ได้ค่อนข้างที่จะดีนอกจากนี้นะครับตัว OPPO Find N เนี่ยในการที่จอพับของเขามันไม่ได้เป็นล็อกรูปแบบมามันสามารถพับกางได้แบบอิสระนะครับเพราะฉะนั้นในการใช้งานมันก็เลยสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบแล้วกันนะครับเราสามารถพับแค่ครึ่งหน้าจอเพื่อที่จะใช้กล้องหน้าในการเซลฟี่ก็ได้หรือว่าจะใช้กล้องหลังในการถ่ายภาพเพื่อแทนตัวขาตั้งกล้องก็ได้หรือจะพับแค่ครึ่งจอนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับชมตัววิดีโอก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งสมาร์ทโฟนอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์พื้นฐานอยู่แล้วเนาะสำหรับสมาร์ทโฟนพับได้ที่ต้องทำได้ซึ่ง OPPO Find N ก็ทำตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าจุดเด่นของ OPPO Find N ที่ผมรู้สึกชื่นชอบเลยก็อย่างที่บอกทุกคนไปก็คือในเรื่องของการออกแบบแล้วก็ดีไซน์ก็เรียกได้ว่ามันเป็นมือถือจอพับที่พับได้ค่อนข้าง perfect มากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สงสัยในเรื่องของความทนทานของจอพับของ OPPO Find N นะครับ OPPO Find N เนี่ยเขาเอาไปให้ ที ยู วี Rheinland ได้ทำการทดสอบการพับหน้าจอนะครับ โดยตัวหน้าจอที่ชื่อว่า Serene Display ของเขาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสามารถพับได้มากกว่า สองแสน ครั้งตลอดอายุการใช้งาน เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดเราเฉลี่ยการใช้งานพับกางพับกางวันละ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ OPPO Find N จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่ ปีเลยทีเดียวก็ถึงเวลานั้นก็น่าจะเปลี่ยนสมาร์ทโฟนกันไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องความทนทานเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะหายห่วงเลยนะครับสำหรับสเปคของตัว OPPO Find N นะครับอย่างที่บอกไปตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยชิปอย่าง Snapdragon แปดแปดแปด นะครับเข้ามาพร้อมกับ แรม สิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็ ROM ความจุในตัวเครื่องนะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แบตเตอรี่มีขนาดใหญ่ถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ Oppo Flash Charge นะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จไร้สายนะครับ สิบห้า วัตต์ AirVOOC ด้วยนะครับ ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง นะครับ ที่ครอบด้วย ColorOS เวอร์ชันสิบสอง นะครับ ส่วนเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะครับ OPPO Find N เนี่ยมาพร้อมกับชุดกล้องหลังที่ค่อนข้างจัดเต็มนะครับ โดยเฉพาะตัวเซ็นเซอร์หลักเนี่ยนะครับ เป็น Sony เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide Angle นะครับ ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้อง Telephoto ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ในเรื่องของระยะกล้องเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากๆนะครับ โดยโดยรวมก็คือเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงอีกหนึ่งรุ่นของ Oppo นั่นเองนะครับ แต่ว่าจะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยหรือไม่นั้นก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่สองนะครับที่ Oppo นำมาจัดแสดงในงาน Oppo Inno Day สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศไทยก็คือ Oppo Air Glass นะครับเรียกว่าเป็นแว่นตาอัจฉริยะนะครับมันเป็นอุปกรณ์ เอ อาร์ ประเภทหนึ่งนะครับ เอ อาร์ ในที่นี้หมายถึงตัว Assist Reality นะครับก็คือเป็นแว่นตาอัจฉริยะที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ผมมองว่าเออ มันดูเป็นมิตรมากขึ้นนะครับ เมื่อย้อนกลับไปเทียบกับตัว Google Glass สมัยแรกๆเนี่ยผมว่าตัวนั้นมันดูอวกาศไปนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะของมันคือจะเป็นตัวแว่นตาที่มันจะมีตัว Air Glass เป็นคลิปประกบอยู่นะครับ พอใส่แล้วก็จะรู้สึกว่าน้ำหนักมันเบามากนะครับ เพราะว่าตัวนี้น้ำหนักเขาอยู่ที่ สามสิบ กรัมนั่นเอง แล้วก็ดีไซน์สวยงามนะครับ เพราะว่าตัวดีไซน์ของตัว Air Glass นะครับเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากปีกจักจั่นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการฉีกกฎของรูปแบบการออกแบบเลนส์เดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการบอกสคริปต์นะครับ สมมุติว่าเวลาอนาคตเรา present งานใช่ไหมเราสามารถยิงสคริปต์ขึ้นตัว Air Glass ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องมองตัวโทรศัพท์ก็ดูมีความเป็น professional มากขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นฟังก์ชันอย่างการแปลภาษาเป็นข้อความได้แบบ real time นะครับ แล้วก็ตัว Oppo Air Glass เองนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัว Spark Micro Projector ด้านข้างๆของเขานะครับที่ Oppo พัฒนาขึ้นมาเอง แล้วก็มีตัว Micro แอล อี ดี นะครับสำหรับการแสดงผล โดยการแสดงผลก็จะเหมือนกับเรายิงโปรเจคเตอร์ขึ้นไปที่จอ Micro แอล อี ดี โดยตรงนะครับก็ได้ตัวหนังสือที่ค่อนข้างคมชัดนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นสีเขียวๆนะ โดยตัวจอแสดงผลนะครับมีชื่อว่า Optical Waveguide นะครับ มันจะเป็นแบบที่ Oppo เขาปรับแต่งมารองรับคำสั่งถึง สี่ รูปแบบได้แก่การสัมผัสนะครับ การสั่งเสียง การเคลื่อนไหวของศีรษะ คือเราสะบัดหัวไปมาเพื่อสั่งคำสั่งตัว Oppo Air Glass ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวของมือนะครับทำให้เราสามารถได้รับข้อมูลนะครับได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยข้อมูลที่เราได้รับมาก็จะ sync มาจากตัวสมาร์ทโฟนของ Oppo แล้วก็นาฬิกาของทาง Oppo เองนะครับ ในอนาคตนะครับตัว Oppo Air Glass เนี่ยก็จะรองรับแอปพลิเคชันที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ตอนนี้ Oppo ก็ทำให้มันรองรับแอปพลิเคชันหลักๆ อย่างพวกอากาศนะครับ ปฏิทินนะครับ แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายนะครับ โดยการออกกำลังกายเนี่ยผมมองว่ามันเจ๋งมากๆนะครับ สมมุติว่าเราไปปั่นจักรยานแล้วเราก็ใส่ตัว Oppo Air Glass อยู่ใช่ไหมครับ ปกติเนี่ยเวลาปั่นจักรยาน ถ้าเกิดเราปั่นจักรยานทางไกลเนี่ย เราจะต้องเอาสมาร์ทโฟนวางไว้ตรงตรงแฮนด์จักรยาน เราก็ต้องคอยดู map ตลอดใช่ไหมแต่อันนี้เราสามารถให้ Oppo Air Glass นะครับแสดง map ขึ้นมาได้เลยนะครับ เป็นเหมือนกับการนำทางล้ำๆเลย เราก็แค่มองตรงไปเฉยๆใช่ไหมตัว สาม ดี มันก็จะเด้งขึ้นมาบนหน้าจออยู่แล้วนะครับ ตัวพอเวลาที่เราจะถึงเวลาต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันก็จะขึ้นบนหน้าจอเลย เราก็ไม่ต้องละสายตานะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการปั่นจักรยานได้มากขึ้นด้วยนะครับ นี่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ผมมองว่ามันเจ๋งมากๆของ Oppo รอบนี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะครับจริงๆเรียกอุปกรณ์ก็ไม่เชิงเพราะว่าผมไม่ได้เห็นตัวจริงนะแต่ว่ามีเรื่องของข้อมูลมาบอกกล่าวกันนะครับชิปตัวนี้นะครับเป็นชิปที่ชื่อว่า MariSilicon X นะครับชิปตัวนี้คืออะไรนะครับมันคือ ไอ เอส พี หรือว่า Image Signal Processor ตัวใหม่ของทาง Oppo ที่เขาบอกเลยว่าจะใช้ในสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Oppo ที่จะเปิดตัวในปีหน้านี้คือ Oppo Find รุ่นใหม่นะครับผมว่าน่าจะชื่อ Find สี่นะหรือว่าทุกคนคิดว่ามันจะชื่อ Find อะไรลองคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับเอาล่ะตัว MariSilicon X เนี่ยนะครับเป็น Imaging เอ็น พี ยู นะครับที่ Oppo พัฒนาขึ้นมาเองนะครับบนเทคโนโลยีการผลิต หก นาโนเมตรนะครับคือตัวนี้เอางี้อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับเวลาที่สมาร์ทโฟนมันจะถ่ายรูปเนี่ยนะครับ ไอ เอส พี มันจะมีผลในการประมวลผลภาพมากๆนะครับซึ่งโดยปกตินะครับ Oppo เขาจะไม่ได้พัฒนาตัว ไอ เอส พี เองนะเขาใช้ ไอ เอส พี ที่ติดมากับตัวชิปประมวลผลนะครับแต่ว่ารอบนี้พัฒนาเองแล้วใช้เองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Oppo จะสามารถสร้างสรรค์เทคโนโลยีใหม่ๆในการถ่ายภาพลงในสมาร์ทโฟนของเขาได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดยตัว ไอ เอส พี ตัวนี้นะครับก็จะประกอบด้วย เอ็น พี ยู ภายในตัวนะครับแล้วก็จะมีตัว Multi-Tier Memory Architecture ขั้นสูงนะครับเพื่อมอบประสิทธิภาพในการประมวลผลแล้วก็การประหยัดพลังงานมากๆเลยนะครับเขาลองเปรียบเทียบให้ผมดูนะว่าในการประมวลผลวิดีโอแบบ โฟร์ เค เนี่ยนะครับระหว่าง Oppo Find เอ็กซ์ สาม Pro ห้า จี ของเขาเนี่ยที่เป็นตัวเรือธงรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับประมวลผลแค่ไม่กี่เฟรมเนี่ยก็ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น ไอ เอส พี ตัวใหม่ของเขาอย่าง MariSilicon X เนี่ยนะครับประมวลผลเนี่ยสี่สิบ กว่าเฟรมเนี่ยนะครับใช้พลังงานนิดเดียวเองนะครับก็เรียกได้ว่าประหยัดพลังงานมากๆนะครับอนาคตมือถือ Oppo รุ่นใหม่เนี่ย Find Series รุ่นใหม่นะครับถ่าย โฟร์ เค เนี่ยหนึ่งคือเครื่องอาจจะไม่ร้อนนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ไม่ไหลด้วยนะครับทำให้เราสามารถใช้งานสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ในการถ่ายวิดีโอถ่ายรูปได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากในเรื่องของการประมวลผลภาพถ่ายที่ดีขึ้นแล้วการประมวลผลวิดีโอที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้มันยังมีความสามารถในการส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะแสดงภาพแบบเรียลไทม์นะครับสมมุติว่าเราต้องการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ไฟล์ RAW ตอนกลางคืนนะครับเรียกได้ว่าปกติเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆที่จะทำได้นะครับเพราะว่าการประมวลผลแค่ RAW ไฟล์เนี่ยมันก็จะต้องใช้ความเร็วในการประมวลผลค่อนข้างสูงมากอยู่แล้วนะครับไม่มีสมาร์ทโฟนรุ่นไหนตอนนี้ทำได้แน่นอนแต่ว่า Oppo รุ่นใหม่ที่ที่ใช้ตัว ไอ เอส พี อย่าง MariSilicon X เนี่ยเขาบอกเลยว่าสามารถทำได้สบายๆนะครับการประมวลผลของเขาเป็นหลักล้านล้านครั้งต่อวินาทีเพราะฉะนั้นในเรื่องของการส่งต่อข้อมูลเนี่ยหายห่วงนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าชิปตัวนี้นะครับ ไอ เอส พี ตัวนี้จะทำให้ Oppo Find Series ตัวใหม่เป็นสมาร์ทโฟนที่เรียกได้ว่าใครชอบถ่ายภาพเนี่ยคุณไม่ควรพลาดสมาร์ทโฟนรุ่นนี้อย่างแน่นอนนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้อมูลในงาน Oppo Inno Day สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่ผมไปร่วมงานมาแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับมีหลายอย่างที่ผมค่อนข้างตื่นเต้นเลยนะครับอย่างแรกเลยผมชอบมาก Oppo Find N นะครับการออกแบบของเขาเนี่ยเป็นฝาพับที่ผมว่าค่อนข้างที่จะ perfect มากๆเท่าที่ผมเคยทดสอบมาเลยนะครับแล้วก็ตัวชิปอย่าง MariSilicon X เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอนาคตของวงการถ่ายภาพบนสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับผมเนี่ยเฝ้ารอตัวจริงของเขาที่จะอยู่ใน Oppo Find Series ตัวใหม่เลยนะครับส่วนตัว Oppo Air Glass ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับในแง่ของการเป็น gadget ล้ำๆตัวใหม่นะครับมาทำให้ชีวิตของเรา สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ว่าแต่เพื่อนๆนะครับ รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกชื่นชอบอุปกรณ์ชิ้นไหนใน OPPO INNO Day สองพันยี่สิบเอ็ด ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ